บุตร
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่บ้านเป็นเด็กน้อยอยู่
ครับ
ประมาณสิบกว่าปีนี่ละ ตอนนั้น รถดังดิ มาล่ำอยู่ห้วยเพิงนี่อีพ่อกับอีแม่ก็นำมาเบิ่ง
โอ้เป็น เอฟ ซี เพิ่น
บ้านข่อยมาหลายเพิ่นเนาะ
ครับ
บัวขาวเนี่ยบัวขาว
ครับ
วันนี้ มีเจ้าเคยไปล่ำบ้าน บอกเพื่อนแม่เพิ่นก็บอกเพื่อนเจ้าได้แม่ได้
ครับ
แม่เพิ่นนี้วันเพิ่นนี้วัน สมัยนั้นบ่เอาไปเก็บบัตร เอาไปเก็บบัตร
ครับ
พวกบ่อยากบอกหลายดอกมันบ่แห้งนี่ขึ้นคือบ่ให้
ครับ
ฟังลำเนาะ
ครับ
สมัยนั้นเก็บบัตร อีพ่อกับแม่สารฝาไล่พวก เนี่ยละแผ่น
ครับ
เอาไปร้องไปร้องอยู่โรงเรียน ทองคำพิงดีเสร็จวันน้ำเงิน
อ่าพอทองคำพร้อมครับ
สมัยนั้นเด่น เก็บบัตรสักบาทคนคน ก็สามบาท
สามบาทบ่สมัยตะกี้พ่อ
ว่าจะประมาณนี้
ครับ
สารฝาไล่ผมไปร้องร้องอยู่โรงเรียนบ้านนี้
แสดงว่าเป็น เอฟ ซี แม่ชวีวันพ่อทองคำเพ่งดีแต่แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลย
เริ่มเติบเลย เออครับ
ครับ
นี่เจ้ามักรับเป็นเรื่อง
ครับ
ฟังรับเป็นเรื่อง เพื่อเนี่ยเพื่อ เอาล่ะ
โอเคขอเสียงสวดๆให้กับอาจารย์สาธิตทองจันทร์อีกครั้งนึงครับ
ครับผม เดี๋ยว คงสิมีโอกาสที่มาบอกไป
ครับ
ลูกกัน
อาพ่อท่านเข่ากันเด้อบานรับรอง
ก็เลย อยู่กับจิตใจเจ้าของเจ้าของมักพ่อมักร้องเพลงมักร้องมักล่ำล่ำนี่มาที่หลังเลยผม
ครับผม
ว่าท่านจะบอกจะบอกว่าฟังอันนี้สมัยนั้นพ่อร้องคือ สายันสัญญาพวกไอ้ อาจารย์เทพประบุตรเออเราเปิดสำนักงานเทพบุตรมวย
ครับ
เป็น นักร้องนี่ดังด้วยพระเจ้าพวกไอ้ ว่าจะบอกคืออย่างบอกเอาเอา
ครับพ่อครับเรียนเชิญทานข้าวก่อน
เอาเอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกฟัง
ครับ เขาส่งไม่ต่อให้ท่านรองนายกสมาคมครับท่าน
นะครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับท่านรอง
คุณพ่อทินกรพรศิลป์ครับพ่อมะ สมาคมออกเชิญคุณพ่อรับช่วงต่อไปที่นี่เขาสิอยู่น้ำกันสมาคมหมอ